สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers นะคะ วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรค่ะ เรามาติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันนะคะ ในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นี้นะคะ หากคุณผู้ชมต้องการขอรับการสนับสนุน ผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท โควิด ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่กรมกิจการพลเรือนทหารบกนะคะ ได้จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลโทพิเศษสิริเกษมเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกและคณะได้ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีรวมทั้งเทิดพระเกียรติในพระอัจฉริยภาพด้านการแพทย์ วิทยาศาสตร์และสัตววิทยา น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยร่วมบริจาคสิ่งของเครื่องใช้อาหารสัตว์เลี้ยง และมอบหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์คงศักดิ์เที่ยงธรรม คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์เป็นผู้รับมอบ จากนั้นได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตวแพทยศาสตร์ ซึ่งเป็นสถานที่ศึกษาหาความรู้ด้านสรีรวิทยาทางสัตวศาสตร์ และร้านดอกเตอร์น้ำใจ จำหน่ายสินค้าของมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่ง ในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ซึ่งจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง และนำรายได้มาสงเคราะห์สัตว์เลี้ยงสัตว์ที่ยากไร้ ซึ่งเจ้าของประสบปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล อีกทั้งยังเป็นหน่วยงานรับบริจาค เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธา เมตตา สงเคราะห์อุปการะ สัตว์เลี้ยงที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ด้วยค่ะ กองทัพได้มีการเปิดค่ายต้อนรับทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่สองนะคะ ภายใต้มาตรการป้องกันควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด และเป็นการฝึกในรูปแบบของการล็อกดาวน์ พลตรีไพศาลหนูสังผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า ได้ตรวจเยี่ยมการรับทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมารายงานตัวณจุดคัดกรองทหารใหม่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบเอ็ด ค่ายกัลยาณิวัฒนา ตำบลกะลุวอ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส เน้นย้ำให้ทุกหน่วยฝึกทหารใหม่ปฏิบัติตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกอย่างเคร่งครัด ให้หน่วยดำเนินการรับทหารใหม่ตาม สาม ขั้นตอน คือขั้นเตรียมการ ซึ่งภายหลังจากการฝึกครูและผู้ช่วยครูเสร็จเรียบร้อย จะมีการกักตัวเจ้าหน้าที่ สิบสี่ วัน ก่อนเริ่มทำการฝึก สอง คือการดำเนินวิธีในการรับทหารใหม่ มีการควบคุมการรายงานตัวในสถานที่ที่ว่าการอำเภอหรือมณฑลทหารบก และแยกกลุ่มทหารที่รายงานตัวออกเป็น สาม กลุ่ม ได้แก่กลุ่มเสี่ยงที่มีอาการหรือกลุ่มสีแดงให้กักตัวณโรงพยาบาลค่าย กลุ่มเสี่ยงที่ไม่มีอาการหรือกลุ่มสีเหลือง และกลุ่มที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงไม่มีอาการหรือกลุ่มสีเขียว จะแยกกักตัว สิบสี่ วัน ณ หน่วยฝึกทหารใหม่ เมื่อกักตัวครบ สิบสี่ วันก็จะเริ่มทำการฝึกตามหลักสูตรในลักษณะปิดหรือ Bubble and Seal พร้อมเน้นย้ำให้ระมัดระวังเรื่องสภาพอากาศร้อน ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดโรคลมร้อน การดูแลสุขภาพของทหารใหม่ตามมาตรฐานสาธารณสุข และนโยบายวินัยทหารต้านโควิด สิบเก้า รวมถึงให้ทุกหน่วยฝึกแจ้งข้อมูลข่าวสารกับผู้ปกครอง มีช่องทางติดตามข่าวสารบุตรหลาน โดยแจ้งให้ทางบ้านได้ทราบตลอดห้วงการฝึก สำหรับในพื้นที่กองทัพภาคที่สี่นะคะ มีชายไทยที่สมัครใจรับใช้ชาติ เป็นทหารใหม่กันหลายนาย ได้เปิดเผยกับทีมงานของ วี อาร์ Soldiers ค่ะ ว่าเข้ามาเป็นทหารเพราะว่าต้องการสานฝัน ต่อยอดสู่การเป็นนายสิบในอนาคต ขอบคุณกองทัพนะคะ เพราะว่าเข้ามาแล้วก็รู้สึกอุ่นใจ พี่ๆทหารใจดี
ตอนที่ผมเข้ามาในรั้วก้าวแรกก็ผมรู้สึกกังวลในเรื่องของการฝึกการเข้าหาเพื่อน แต่พอเข้ามาแล้วพี่ๆทหารเป็นกันเองมากครับผู้ฝึกก็ใจดีต้อนรับพวกผมเป็นอย่างดีทำให้ผมหายกังวลในเรื่องของการฝึก และผมจะตั้งใจฝึกต่อไปครับ
มีตื่นเต้นบ้างครับ ก็ไม่ทราบว่าจะเข้ามาเจอกับอะไรบ้างครับ แต่ว่าก็อยากจะเข้ามาหาประสบการณ์ในการเป็นทหารครับ ประสบการณ์ใหม่ๆ อีกอย่างคือผมมีความฝันตั้งแต่เด็กครับว่าอยากจะเป็นทหารครับ แล้วผมก็ได้ยินข่าวมาว่าทางกองทัพบกครับ มีเปิดโอกาสให้พลทหารครับ สามารถ
ค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว
สอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบ ได้ครับผมก็เลยอยากจะลองดูครับ
ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเข้าทุกราตรีกาลเป็นพร
ด้านกองทัพเรือนะคะ ก็รับทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทหารใหม่ทุกนายจะต้องรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในเบื้องต้น ด้วยการตรวจแบบ Rapid Antigen Test ซึ่งทราบผลในระยะเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาที ก่อนจะปฏิบัติตามขั้นตอนในสถานีที่ หนึ่ง จุดลงรถ ก็ทำการตรวจวัดอุณหภูมิ สถานีที่ สอง คัดกรองโรค ซึ่งเป็นสถานีซักประวัติการเดินทางของกำลังพลในห้วงเวลาที่ผ่านมา สถานีที่สามจุดสอบสวนโรคเป็นสถานีที่ทำการตรวจสอบและซักประวัติโดยละเอียดเพื่อวินิจฉัยรอคัดแยกไปกักตัวตรวจสารคัดหลั่งหรือ สวอป และรอผลการตรวจพร้อมกักตัว สิบสี่ วัน และสถานีที่สี่จุดคัดกรองโรคทั่วไป นอกจากนี้นะคะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการฝึกเป็นแบบล็อกดาวน์โดยฐานใหม่และครูฝึกจะต้องอยู่ร่วมกันและฝึกอยู่ภายในกองร้อยเท่านั้นไม่สามารถออกไปที่ไหนได้เป็นระยะเวลา สิบห้า วันเพื่อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันซึ่งเป็นนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือ ต่อกันที่พลอากาศโทสมควรรักดีผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการอากาศโยธินได้ตรวจเยี่ยมการรับทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในส่วนที่ตั้งดอนเมืองณกรมฐานต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน เน้นย้ำเรื่องการปฏิบัติในการรับทหารใหม่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ตลอดจนให้คำแนะนำในการปฏิบัติต่างๆแก่หน่วยฝึก โอกาสนี้ได้สังเกตการขั้นตอนการปฏิบัติในการรับทหารใหม่เริ่มตั้งแต่จุดลงรถจุดตรวจวัดอุณหภูมิและคัดกรองจุดลงทะเบียนและจุดคัดเลือกและแบ่งฐานใหม่เข้าหน่วยปกครองทหารโดยให้ความสำคัญในการดูแลฐานกองประจำการเพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสียสละช่วยเหลือทางราชการในการรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติรวมถึงการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปในอนาคต กระทรวงกลาโหมมีการหารืออย่างเร่งด่วนเลยนะคะในการช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องของการขยายห้องผู้ป่วย ไอ ซี ยู และโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยสีแดงและสีเหลืองที่เพิ่มมากขึ้น พลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยค่ะว่าพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมได้เรียกประชุมด่วนหน่วยงานกอรมน หน่วยขึ้นตรงกลาโหมเหล่าทัพและตำรวจผ่านระบบ วี ที ซี เร่งสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขรับมือกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยหารือและพิจารณาร่วมกันถึงขีดความสามารถทางการแพทย์ทหารสูงสุดในการร่วมระดมปรับเกลี่ยบุคลากรทางการแพทย์ทหารเสริมโครงสร้างพื้นฐานและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เร่งขยายห้องผู้ป่วย ไอ ซี ยู จำนวน แปดสิบ เตียงในโรงพยาบาลทหารต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยจะทยอยเปิดต่อเนื่องใน สามสิบ วัน และขยายขีดความสามารถในพื้นที่มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด สนับสนุนอาคารและสถานที่จัดทำโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม ร่วมกับโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง จัดตั้งโรงพยาบาลสนามดูแลผู้ป่วยสีแดงและเหลืองจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เตียง เปิดบริการในวันนี้ ร่วมกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ดูแลผู้ป่วยสีเขียวเพิ่มเติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เตียง โดยจะเร่งเปิดให้บริการในวันที่ สี่ กรกฎาคม พลเอกชัยชาญยังได้กำชับขอให้ทุกเหล่าทัพเร่งให้การสนับสนุน ขยายขีดความสามารถห้องผู้ป่วย ไอ ซี ยู และโรงพยาบาลสนาม ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สามารถรองรับผู้ป่วยสีแดงและเหลืองที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และขอให้สนับสนุนการทำงานร่วมกับสาธารณสุขอย่างใกล้ชิด เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการแพทย์และสาธารณสุขในการดูแลประชาชนช่วงวิกฤต โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึง สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมเน้นย้ำให้เร่งฉีดวัคซีนให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด่านหน้าในพื้นที่เสี่ยงสูงทั้งหมดโดยเร็ว หากได้รับการสนับสนุนวัคซีนเพิ่มเติม ขณะที่สถานภาพของโรงพยาบาลสนามของกระทรวงกลาโหมโดยทุกเหล่าทัพที่รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งอยู่ในเกณฑ์สีเขียว ขณะนี้มีผู้พักรักษาตัวอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เตียง โดยที่ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน เจ็ดสิบแปด เตียง ยังรองรับผู้ติดเชื้อได้อีก สิบเจ็ด เตียง โรงพยาบาลสนามกองทัพบกทั้ง สิบหก แห่ง รองรับผู้ติดเชื้อได้ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เตียง มีผู้เข้ารักษา แปดร้อยหกสิบเก้า เตียง ยังเหลือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด เตียง โรงพยาบาลกองทัพเรือทั้ง สาม แห่งรองรับได้ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เตียง มีผู้เข้าพักรักษา ห้าร้อยสามสิบสอง เตียง คงเหลือ ห้าร้อยสามสิบแปด เตียง และโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศทั้งสองแห่งมีผู้เข้าพักรักษา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เตียง ยังคงเหลืออีก แปดสิบเก้า เตียง ทำให้สถานภาพโดยรวมของโรงพยาบาลสนามโดยทุกเหล่าทัพที่จัดตั้งขึ้นมา เพื่อสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยังสามารถรองรับผู้ติดเชื้อได้อีก สองพันสามร้อยหก เตียง ด้านกองทัพบกระบุนะคะว่าการฉีดวัคซีนให้กับทหารที่ปฏิบัติงานด่านหน้าในพื้นที่เสี่ยงและฐานใหม่ตามที่ได้รับการจัดสรรกำลังพลนอกเหนือจากนั้นนะคะได้มีการลงทะเบียนฉีดวัคซีนเหมือนกับประชาชนทั่วไป พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกชี้แจงว่ากองทัพบกมีความจำเป็นที่กำลังพลซึ่งปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงและด่านหน้าต้องได้รับการฉีดวัคซีน เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กองทัพบกได้รับมอบภารกิจในการสนับสนุนรัฐบาลและสบคในหลายมิติ ทั้งการป้องกันการนำเข้าเชื้อจากนอกประเทศ การจัดกำลังลาดตระเวนเฝ้าตรวจสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายโดยไม่ผ่านการคัดกรอง โดยมาตรการสกัดกั้นที่เข้มข้นและต่อเนื่อง มีผลการจับกุมผู้ลักลอบเข้าออกประเทศโดยผิดกฎหมาย รวมทั้งจัดกำลังสนับสนุนการตรวจกิจการกิจกรรมในพื้นที่ตอนใน นอกจากนี้กองทัพบกได้ใช้บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดสนับสนุนงานด้านการป้องกันและรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อทั้งที่อยู่ในโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก สามสิบเจ็ด แห่ง และโรงพยาบาลสนามที่กองทัพบกจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนจังหวัดต่างๆ สนับสนุนกำลังพลเข้าช่วยบริหารจัดการระงับยับยั้งการแพร่ระบาดไม่ให้ขยายวงกว้างไม่เกิดการระบาดเป็นกลุ่มก้อน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่กองทัพบกจะต้องดูแลให้กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจในด่านหน้าและในพื้นที่เสี่ยงได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ให้สามารถยืนหยัดในภารกิจได้อย่างปลอดภัย กองทัพบกจึงขอรับการสนับสนุนวัคซีนผ่านกระทรวงกลาโหมไปยังกรมควบคุมโรคเพื่อจัดให้กับกำลังพลดังกล่าวซึ่งเป็นไปในรูปแบบองค์กรทั่วไป ที่ขอรับการจัดสรรวัคซีนตามข้อกำหนดของรัฐบาลได้ ส่วนกำลังพลส่วนใหญ่และครอบครัวนะคะก็จะได้รับวัคซีนจากการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม และระบบการจัดการวัคซีนของแต่ละจังหวัดเช่นเดียวกับประชาชนทั่วไป ปัจจุบันได้รับวัคซีนบางส่วน ส่วนการจัดทำบัญชีแผนการขอรับวัคซีนยังไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นเพียงการเตรียมการ ขณะที่การจัดสรรวัคซีนให้กับทหารกองประจำการนั้น ก็ถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ได้รับวัคซีน กองทัพบกจึงเตรียมฉีดวัคซีนให้กับทหารใหม่ทุกนายที่เข้าประจำการในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นมาตรการพิทักษ์พลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อให้สามารถออกไปทำหน้าที่ช่วยเหลือคนอื่นๆได้ต่อไป ขณะที่การติดเชื้อในค่ายทหารนั้นมีเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ว่ามีจำนวนไม่มากและสามารถควบคุมได้ โดยใช้ศักยภาพของโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกรักษาพยาบาลกำลังพลและครอบครัว และควบคุมไม่ให้กระจายไปสู่ภายนอก ซึ่งการติดเชื้อส่วนใหญ่มีสาเหตุจากการออกไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า กองทัพบกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะโดยในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนั้นดำเนินการไปแล้ว สองร้อยห้าสิบห้า ราย กองทัพบกยังคงเป็นสื่อกลางประสานงานเรื่องต่างๆให้กับประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก โดยตั้งแต่เปิดศูนย์ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมได้รับการประสานจากประชาชนแล้ว แปดร้อยห้าสิบสาม ครั้ง มีทั้งการสอบถามข้อมูลทั่วไปการร้องขอความช่วยเหลือในการหาสถานพยาบาลรองรับ รวมไปถึงสอบถามเรื่องการประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้กับผู้เสียชีวิต ขณะที่ในวันนี้นะคะพลโทชาติชายน้าวแสงผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเดินทางมามอบสิ่งของอาหารแห้งขนมและน้ำดื่มให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่มีจิตอาสามาปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือสังคม ด้านชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพบกก็ได้จัดโครงการเพื่อบุคลากรภาคสนามของกองทัพบก ในกิจกรรมเราไม่ทิ้งกันครั้งที่สี่ รวมมอบสิ่งของต่างๆสนับสนุนศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก อาทิหีบศพจำนวน เจ็ดสิบห้า หีบมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ชุดป้องกันเชื้อ พี พี อี จำนวน สี่ร้อย ชุด อาหารจำนวน หนึ่งร้อย กล่อง โดยมีพลโทชาติชายน้าวแสงผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานรับมอบเพื่อนำไปส่งต่อให้กับฌาปนสถานกองทัพบกและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน สำหรับการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะคะที่ผ่านมากองทัพบกอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบห้า ราย โดยใช้ฌาปนสถานกองทัพบกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สาม แห่ง ได้แก่ที่วัดโสมนัสวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย วัดอาวุธวิกสิตารามเขตบางพลัด และวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรเขตบางเขน โดยญาติหรือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ที่เดือดร้อนประสบปัญหาเรื่องการจัดการศพ สามารถประสานขอรับการสนับสนุนได้ผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า เก้า หรือสอบถามข้อมูลผ่านทาง Facebook ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน และทาง ไลน์ ไอ ดี แอท โควิด ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้นะคะกองทัพบกยังดูแลพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยโดยล่าสุดได้มีการมอบสิ่งของให้กับผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ แปด ชุมชนเขตพระนคร วันนี้พันเอกพัฒนชัยจินตกานนท์รองเลขานุการกองทัพบกได้นำผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่ไปมอบให้กับครอบครัวผู้ป่วยติดเตียงตามชุมชนต่างๆ แปด ชุมชนในเขตพระนคร เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยเฉพาะครอบครัวที่ดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งมีทั้งแบบนำไปมอบให้กับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงด้วยตนเอง รวมทั้งไปมอบให้กับประธานชุมชนในฐานะตัวแทน แล้วให้ประธานชุมชนนำไปแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนที่เป็นผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียง โดยนับเป็นวันที่สองแล้วนะคะสำหรับการมอบผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่ส่งผ่านความห่วงใยและบรรเทาความเดือดร้อน ตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบก ที่ให้หน่วยฐานเข้าดูแลช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้พิการเจ็บป่วยผู้ยากไร้ ด้วยการนำเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของเครื่องใช้หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์และอาหารไปมอบให้กับประชาชนในชุมชนพื้นที่โดยรอบหน่วยทหาร ซึ่งตลอดทั้งสองวันที่ผ่านมากำลังพลจิตอาสากองทัพบกโดยสำนักงานเลขานุการกองทัพบกได้นำผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่ ไปมอบให้กับชุมชนต่างๆรอบกองบัญชาการกองทัพบกตลอดชุมชนในเขตพระนครรวม ยี่สิบ ชุมชนแล้ว
ชาวชุมชนก็ยินดีมากที่ท่านได้มามอบของให้กับผู้ป่วยติดเตียงของชุมชนนะคะ ชุมชนชาวชุมชนก็ต้องกราบขอบพระคุณทางกองทัพบกผบทบรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะผู้ใหญ่ในกองทัพบกแล้วก็สำนักงานเลขานะคะซึ่งดูแลไม่ทิ้งกันนะคะ
โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้เปิดให้ลงทะเบียนจองวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วนะคะโดยสามารถที่จะเช็คสำหรับวันเวลารับวัคซีนได้หลังจากที่ลงทะเบียนไปแล้ว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าออกประกาศเรื่องลงทะเบียนแสดงความประสงค์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และตรวจสอบสถานะวันนัดฉีดวัคซีนโดยระบุนะคะว่าขณะนี้โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้เปิดรับจองวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ทั้งอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปผู้ป่วยโรคเรื้อรังและประชาชนทั่วไป โดยสามารถจองวัคซีนได้ที่จุดจองวัคซีนชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรติในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือที่เว็บไซต์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า และผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ โดยการลงทะเบียนจองวัคซีนนะคะสามารถที่จะตรวจสอบสถานะและวันเวลาฉีดวัคซีนได้ผ่านสองช่องทางด้วยกันภายหลังจากลงทะเบียนไปแล้ว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงคือผ่านช่องทางการสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอและผ่านทางเว็บไซต์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ส่วนโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศก็ออกประกาศขอความร่วมมือผู้ป่วยที่ไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์เร่งด่วน เลื่อนระยะเวลาในการให้บริการไปจนกว่าพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครจะเป็นสีเหลือง หากผู้ป่วยต้องการเลื่อนนัดให้โทรประสานกับทางห้องตรวจตามเบอร์ในใบนัดก่อนถึงวันนัด ในเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาในวันราชการ ถ้าห้องตรวจไม่ได้โทรเลื่อนนัดและทางผู้ป่วยสะดวกมาพบแพทย์ก็สามารถมาพบแพทย์ได้ตามปกตินะคะ ส่วนผู้ป่วยที่ไม่สะดวกมาพบแพทย์มีอาการคงที่และต้องการรับยาเพียงอย่างเดียวสามารถติดต่อให้ญาติรับยาแทนได้ ส่วนบริการยาทับฟ้ามาหานะเธอผู้ป่วยยังคงต้องมาพบแพทย์เพื่อประเมินอาการแต่ไม่ต้องรอรับยาค่ะ สามารถยื่นใบใช้บริการยาทับฟ้ามาหานะเธอและใบสั่งยากับทางห้องยาได้ ส่วนผู้ป่วยโรคเรื้อรังเดิมของโรงพยาบาลที่อาการคงที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนให้รับยาเดิมขนาดเดิมและมีความต้องการที่จะขอรับยาต่อเนื่องทางไปรษณีย์ก็ไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกันสามารถโทรแจ้งความต้องการได้ที่ห้องตรวจก่อนถึงวันนัดอย่างน้อยสามวันทำการค่ะ และรายงานพิเศษในวันนี้นะคะเราจะไปทำความรู้จักกับศูนย์จำลองการซ่อมบำรุงอากาศยานของโรงเรียนจ่าอากาศกรมยุทธศึกษาทหารอากาศนะคะศูนย์แห่งนี้สร้างขึ้นมาค่ะเพื่อให้นักเรียนจ่าอากาศมีโอกาสในการใช้เครื่องมือในการฝึกศึกษาเทคโนโลยีในการซ่อมบำรุงอากาศยานรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณณัฐพงษ์รอดกันภัยค่ะ
ถุงมือติดเซ็นเซอร์และอุปกรณ์แว่น Virtual Reality Training System หรือเรียกสั้นๆว่าอุปกรณ์แว่น วี อาร์ ไปจนถึงอุปกรณ์ต่างๆที่นักเรียนจ่าอากาศเหล่าทหารช่างอากาศชั้นปีที่สองกำลังสวมใส่อยู่นี้ ถือเป็นเครื่องมือการฝึกศึกษาแบบระบบจำลองการซ่อมบำรุงอากาศยานสุดไฮเทคที่ทางโรงเรียนจ่าอากาศกรมยุทธศึกษาทหารอากาศได้นำมาให้กับนักเรียนจ่าอากาศกลุ่มนี้ใช้เป็นอุปกรณ์ช่วยฝึกเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงอากาศยาน ซึ่งอุปกรณ์การช่วยฝึกนี้ถือเป็นอุปกรณ์การช่วยฝึกระดับเสมือนจริงที่อยู่ในห้อง Virtual Reality Training System หรือห้อง วี อาร์
ใน วี อาร์ Room ครับเราก็จะมีคอมพิวเตอร์หลักคอย control นะครับโปรแกรมต่างๆถูก set up ไว้แล้ว แล้วทั้งทุกเครื่องเนี่ยจะ synchronize ต่อกันหมายความว่าเชื่อมต่อกันโดยผ่านระบบ intranet นะครับใช้สัญญาณ Wi-Fi ซึ่งเมื่ออาจารย์เซตสมมุติว่าเป็นโมดูลของเรื่อง landing gear ทุกจอจะเป็น landing gear แต่ฟังก์ชันในการใช้งานก็เกิดจากการที่นักเรียนเนี่ยใช้ถุงมือที่เป็นถุงมือของเรื่องของ วี อาร์ ก็จะ select ไปตามเมนูที่อยู่ใน ภาพจำลองของคอมพิวเตอร์นั้นๆครับ
Now we're going to talk a little bit about how the landing gear works. This is what holds or stores the fluid.
นอกเหนือจากห้อง วี อาร์ แล้วยังมีห้องเรียนรู้ภาคทฤษฎีเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงอากาศยานผ่าน Computer Based Training System หรือ ซี บี ที โดยห้องนี้จะเป็นห้องเรียนรู้ระดับพื้นฐานเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงอากาศยาน และยังมีห้องเรียนรู้ในระดับเสริมวัตถุจริงหรือห้อง เอ อาร์ ทำให้ผู้เรียนได้สำรวจและสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างอากาศยานและส่วนประกอบต่างๆผ่านอุปกรณ์พกพา
ห้อง เอ อาร์ นั้นเป็นเรื่องการเตรียมความพร้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับอุปกรณ์ ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เราดูเครื่องบิน ก็เป็นการฝึกให้เขารู้ว่าโครงสร้างของเครื่องบินเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เขาจะได้เป็นการเตรียมตัวเมื่อเขาเข้าไปใน วี อาร์ เนี่ยเขาก็จะสามารถเข้าใจ ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเครื่องบินได้เร็วขึ้น และสามารถเรียนรู้เรื่องอื่นๆที่อาจารย์เซตให้ครับ
ทั้งสามระดับการเรียนรู้หรือทั้งสามห้องเรียนนี้ถือเป็นส่วนสำคัญของศูนย์จำลองการซ่อมบำรุงอากาศยานที่โรงเรียนจ่าอากาศกรมยุทธศึกษาทหารอากาศหวังจะให้ศูนย์แห่งนี้เป็นสถาบันการฝึกอบรมนายช่างภาคพื้นดินที่ได้รับมาตรฐานตามแบบสากล
ก็คือโรงเรียนจ่าอากาศของเราเนี่ยวางแผนว่าจะทำหลักสูตรเพื่อให้ได้การรับรองเป็นสถาบันฝึกอบรมนายช่างภาคพื้นดินจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยครับซึ่งจะมีความสำคัญต่อ S-curve ของรัฐบาลในเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินและยิ่งสำคัญไปกว่านั้นครับในช่วงที่การบินกลับมา ฟื้นฟูอีกครั้งเนี่ยกองทัพอากาศก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานหนึ่งที่มีการเตรียมความพร้อมบุคลากรหากโรงเรียนจ่าอากาศได้เป็น สถาบันการฝึกอบรม นายช่างภาคพื้นดินที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลเนี่ยก็จะช่วยให้รัฐบาลสามารถที่จะมีโครงการร่วมผลิตนายช่างภาคพื้นดินที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลได้ด้วย
เครื่องมือในการฝึกศึกษาของศูนย์จำลองการซ่อมบำรุงอากาศยานนี้จะช่วยให้นักเรียนจ่าอากาศเกิดความตื่นตาตื่นใจและมีความเพลิดเพลินไปกับการเรียนรู้ที่สำคัญยังทำให้นักเรียนจ่าอากาศเห็นภาพกลไกการซ่อมบำรุงอากาศยานได้เร็วขึ้นตลอดจนเป็นการลดระยะเวลาในห้องเรียนเพื่อไปสู่การปฏิบัติจริงก่อนที่จะต้องไปฝึกประสบการณ์จริงที่กองบินต่างๆหรือที่กรมช่างอากาศในอนาคต เสกสรร ศรีโยธีถ่ายภาพณัฐพงษ์รอดกันภัยรายงาน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรายการ We Are Soldiers ในวันนี้นะคะ ช่วงหน้ารับชมข่าวในพระราชสำนัก สวัสดีค่ะ